ยาว ใหญ่
ใหญ่
เออ
ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยนะฮะ
นั่นน่ะสิ แม่
เดี๋ยวนี้เนี่ยไส้เดือนเนี่ยนะครับคุณลิลลี่แต่ก่อนเราจะเห็นไส้เดือนตัวเล็กๆๆๆเดี๋ยว่นี้ทำไมเป็นตัวใหญ่อวบอ้วนขนาดนี้เดี๋ยวผมพาไปดูภาพหน่อยคุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเส้นสปาเกตตี้แบบ
ค่ะ อืม ใช
charcoal <laughs> เนี่ยตัวดำแบบโอ้ยตัวเบิ่มเทิมอย่างนี้ด้วยนะฮะ
อืม โอ้โฮ
ดุกดิกดุกดิกเลยเนี่ยไม่ธรรมดานะครับสำหรับหมู่บ้านนี้เนี่ยเขามีอาชีพเนี่ยนะฮะแล้วแต่ฤดูกาลที่นี่เนี่ยเลี้ยงหลายอย่างเลยแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับเลี้ยงไส้เดือนเงินหมุนเวียนสะพัดปีละหลายสิบล้านบาทแล้วก็ทำมานานกว่า
ค่ะ โอ้โฮ เออ
สามสิบ ปีแล้วที่นี่ก็คือบ้านตาลครับอยู่ที่ตำบลนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะ อื้อฮื
เพิ่นก็กำลังเร่งแบบว่าหาเงินจากการหาไส้เดือนนี่แหละครับรวมถึงรับซื้อจากชาวบ้านที่ไปตะเวนเนี่ยหามาให้ทั่วภาคอีสานเลยนะเนื่องจากว่าช่วงเข้าฤดูหนาวอุณหภูมิจะต่ำธรรมชาติไส้เดือนช่วงเช้าหรือว่าสภาพอากาศหนาวมีหมอกชื้นเนี่ยจะมีการเคลื่อนย้ายที่อยู่อาศัย
อ ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ในที่ชุ่มชื้นหน่อยทำให้ชาวบ้านเนี่ยไปเก็บไส้เดือนมาขายเนี่ยได้กิโลกรัมละประมาณ
เออ
สามสิบ บาทสร้างความชื่นมื่นให้กับครอบครัวในช่วงนี้เลยล่ะครับขั้นตอนในการแปรรูปก็ไม่ยากเนี่ยนะฮะอ่ะค่อยๆไล่เรียงไปตอนแรกเนี่ยนะครับได้มาตัวเป็นๆสดๆยึกยือยึกยือ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาทำความสะอาดแหละหลังจากนั้นก็ชำแหละทำความสะอาดแล้วก็นำไปตากแห้งเพื่อส่งขายต่างประเทศกิโลหนึ่งเหนาะๆนะครับประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย บาท
ค่ะ
หากครอบครัวไหนขยันก็จะสามารถทำเงินได้เดือนละ สองหมื่น จนถึง สามหมื่น บาทกันเลย
อืม
โดยจะมีพ่อค้าเนี่ยนะครับมารับออเดอร์ส่งต่อไปขายปลายทางก็คือประเทศจีนไต้หวันเพื่อนำไปปรุงเป็นยาจีนชูกำลังตามความเชื่อ
ค่ะ อื
แล้วก็มีออเดอร์ชนิดรับไม่อั้นทำให้ช่วงฤดูหนาวทุกปีเนี่ยนะครับชาวบ้านจะมีรายได้จากการแปรรูปไส้เดือนจำนวนมากทุกปีเลยปกติจะเริ่มทำอาชีพนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคม
ม ค่ะ
จนถึงเดือนมกราคมของทุกปี
เออช่วงนี้นะอืม
หากปีไหน ช่วงช่วงนี้แหละหากปีไหนหนาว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 มากเนี่ยก็จะทำให้มีรายได้งดงามมากยิ่งขึ้นเรียกว่าหายเหนื่อยกันไปเลยทีเดียวหมู่บ้านนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีอาชีพหมุนเวียนกันไปแต่ละฤดูกาลนะครับถ้าเกิดว่าเป็นฤดูแล้งจะมีการแปรรูปตุ๊กแก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ๆ โอ้โฮ
มาที่ฤดูฝนจะมีการแปรรูปปลิง
เออ โอ้โฮ
ส่วนฤดูหนาวก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับแปรรูปไส้เดือนยึกยือยึกยืออย่างเงี้ยเนี่ยแหละคร
ไส้เดือน แหัมหมู่บ้านนี้นี่เขาทำแต่ของแปลกจริง
บ
ๆ แต่รายได้นี่งาม
ฮะ
งดงามมากทีเดียวนะคะ เพราะว่า เอ่อ ครอบครัวหนึ่งสร้างรายได้ได้ สองสามหมื่น บาทนี่ดีมากทีเดียว
ไม่พลาดข่าวสารกับทุกช่องทางติดตาม Bright ที วี ผ่านโซเชียลมีเดีย ดับเบิลยู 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 ดอท ไบรท์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช Facebook YouTube Twitter Instagram ค้นเจอง่ายชื่อเดียวทุกช่องทาง Bright TV ยี่สิบ